มาจ้าเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยมันกันนะคะบัดนี้ ยายน้อยก็หว่านไปมั่งแล้วล่ะโอ้โหฝนลินๆพอดีเลยพี่น้องจ้าหว่านปุ๋ยมันกัน ฝนรินเหมาะมากเลยหว่านปุ๊บ ละลายทันทีเลยพี่น้องฝนปุ๋ยหนาๆหายเกลี้ยงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหางจางหายแล้วอันปุ๋ยอะ ยายน้อยยังหว่านบ่เสร็จนะคะเอาปุ๋ยมา3 ซอบพอดีผู้จัดการมาไถให้พร้อมยายน้อยก็เลยได้หว่านผู้เดียวพี่น้องเอ้ยตอนแรกผู้จัดการเพิ่นว่าเพิ่นจะมาหว่านปุ๋ยเด้ วันนี้เลยเปลี่ยนแผนจะเตรียมการหยอดข้าวโพดพี่น้องจ้า เบิ่งมันยายน้อยก็บ่ค่อย work ปานใดดอกพี่น้องเป็นหัวช้างหัวม้า มันไหมนะคะมันน้อย2 เดือนแล้วล่ะ เป็นรูดเป็นหัวหยองกับพองพี่น้องเอ้ยนี่ ว่าสิบ่เป็นไวรัสก็ยังมีไวรัสนะคะเพื่อนๆจ้านี่ จ้าความมาแต่ไสตอนเอาต้นพันธุ์มาก็คือบ่เห็นมีไวรัส บัดมาฮอดให้ละกลายเป็นไวรัสเซ้ยพี่น้องจ้า ถึงหญ้ามันหลายผู้จัดการฉีดก็ยุบไปแน่หลายเติบอยู่จ้าเพื่อนๆ สงสัยมันถูกยามันเลยยุบ ต้นงามก็งามนะคะต้นสมบูรณ์ก็งามตาดีอยู่ ต้นใดบ่ค่อยสมบูรณ์ก็บ่ค่อย work ปานใดดอกพี่น้องจ้า แต่สำคัญเนี่ยปีนี้รู้สึกว่ามันเป็น อันนี้หลายอยู่นะคะเพื่อนๆนี่ ไวรัส แก้ไขจังใดพี่น้องเอ้ย สงสัยจะได้ถิ่มพันธุ์ซะใดบุ ปีนี้ก็เน้นสายพันธุ์แป้งหลายอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าเพิ่นว่าสายพันธุ์แป้งก็จะได้ราคากว่าสายพันธุ์ที่บ่มีแป้งนะคะ นี่ ตรงนี้หญ้ามันอยากแห้งพี่น้อง นี่ยายน้อยก็ไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็ออกมาหว่านต่อจ้ะเพื่อนๆเพิ่งหว่านเบิดไปลูกเดียวเองเพราะว่าภาคเช้าบ่ทันได้หว่าน อันนั้น มุมนั้นมันใหญ่นะคะมันเดือน12ก็ยังบ่สูงปานใดเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ก็ได้6-7 เดือนไปแล้ว ถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นอันนั้นก็พอขุดแล้วล่ะแต่ว่าก็บ่แน่ดอกถ้าฝนเร่งก็อาจจะได้เก็บกู้ก่อนกำหนดอยู่นะคะ ประมาณน่าจะตุลาพุ่นล่ะพี่น้องตุลาพฤศจิกาพุ่นใดบุ ถ้ามันบ่เน่า ก็ยังจะบ่เก็บกู้ถ้าเน่าก็อาจจะได้เก็บกู้ก่อนกำหนด เบิ่งอันนี้ สงสัยถูกยาหรือจั่งใดยอดหยิกยอดหวนเบิดนี่พี่น้องจ้า ผู้จัดการเพิ่นมาไล่ยาไปแล้วเรียบร้อย เป็นเอิดเติดดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันนี่บ่ค่อยปานใดจ้ะ นี่มันเป็นหยองๆก็เลยเอาปุ๋ยมาอ้อยจักหน่อย เพื่อจะได้กระทุ้งให้มันใหญ่ๆขึ้นไวๆจะได้ทันเวลาและทันราคา ถ้าราคามันขึ้นปุ๊บปั๊บลงปุ๊บปั๊บ จะนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย หว่านปุ๋ยแล้วยายใจยายน้อยก็อยากมีรถมาแทกอยู่ แต่เสียทีมันเข้าแทกบ่ได้ดอกนี่พี่น้องจ้านี่ ถ้ามีรถแทกกบปุ๋ยก็สิ work อยู่เนาะ แต่เสียทีของเฮาบ่มีก็เลยเอาแบบสภาพตามเดิมๆนี่ล่ะเฮ็ดไปแบบตามวิถีเดิมก็คือหว่านแล้วแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ไว้เจอกันอีกทีก็ตอนเก็บเกี่ยวพุ่นละบาดนี้ ไปจ้ะ เดี๋ยวยายน้อยสิพาไปเบิ่งหม่องหว่านปุ๋ย ก็บ่ค่อยเวิร์กปานใดนะคะ หม่องนี้ เบิ่งพี่น้องจ๋า หม่องนี้นะคะ